อันนี้มาจากวารินนะคะ
วารินครับ ครับ
ตั้งใจมาซื้อต้นไม้
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ต้นไม้ที่ถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ ถูกใจครับ
ได้อะไรไปบ้างคะวันนี้
ก็มีพวกมะนาว แล้วก็พวกมะม่วงครับ แล้วก็ส้มโอครับ
อืมเอ่อมีที่ปลูกไหมคะที่บ้านที่เยอะไหม
ครับผม มี ๆ ก็ไม่เยอะครับ ประมาณไร่เนี่ยครับ
โอ้ยไร่หนึ่งก็ได้อะไรเยอะอยู่แล้ว
ไร่
แล้วปลูกอะไรไว้บ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงครับ
มะม่วงแล้วให้ผลดีไหมคะ
อ่า เพิ่งปลูกครับ ยังได้ปีเดียวครับ
แล้วฉีดยาไหม
เอ่อ ไม่ค่อยได้ฉีดครับ
อือฮึแล้วมาที่นี่นอกจากซื้ออย่างเดียวแล้วได้ไปฟังองค์ความรู้อื่นๆหรือเปล่า
อ๋อ ส่วนใหญ่ขึ้นไปซื้อของข้างบนครับ
แล้วเศรษฐกิจปีนี้เป็นไงฮะ
อืม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไรครับ <chuckles>
ไม่ค่อยดีแล้วเราปรับตัวเองยังไงกับกับสภาวะแบบนี้บ้าง จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น
เอ่อ ก็ต้องประหยัดใช้ รู้จักประหยัดใช้ให้มากกว่าเดิมอะครับผม
อืมแล้วทำอาชีพอะไรคะขอโทษ
เอ่อ พวกเกษตรเนี่ยครับ
อ้าวทำเกษตรเช่นเช่นเช่น
เอ่อก็ ถ ทำไร่ทำนา อย่างเงี้ยครับ
นี่ทำไมไม่ลองปลูกผำอ่ะ
ปลูกผำเหรอครับ?
เออผำผำเป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะใส่กะละมังที่บ้านก็ดีนะแล้ว
ไอ้ที่มันที่เขียว ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่
อา
นี่ไปฟังดูสิแล้วกรุงเทพแพงมากเลยขีดหนึ่งโลนึงเจ็ดร้อยรู้อ่ะ
อ๋อๆ เหรอ
แล้วเราใส่กะละมังได้
ตักตักขาย เงี้ยเหรอครับ
ใช่
อ๋อ เหรอ
เนี่ยเขามีเขามีนิทรรศการอยู่อะต้องไปลองเรียนรู้ดูเพราะว่า
อ๋อ ๆ ๆ
เพราะว่าตอนนี้ในต่างประเทศเองอะไรเองเขาก็นิยมกันแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเพื่อส่งออกหรอกแต่ว่ามันเป็น
อือๆ
superfood มันเป็นอาหารที่มันมีประโยชน์มากแล้วก็มีแค่น้ำสะอาดมีแดดแล้วก็เลี้ยงเขาได้สิบห้าวันแล้วก็เอามาทำแกงทำแกงส้มแกงอะไรเนี่ยที่นี่เขา
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเข้าไปตรงนี้เนี่ยเนี่ยเขามีนิทรรศการผำอยู่เธออย่ามาซื้อของอย่างเดียวสิฮะ
ข้างบนใช่ไหมครับ? อ๋อๆๆ <chuckles> ครับ ๆ ๆ เดี๋ยวแวะไปดู
เออ
เดี๋ยวแวะไปดู
เออ ขอบคุณมากนะคะค่ะเจริญธรรมนะคะให้มีความสุขโชคดีปีใหม่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ อือ ขอบคุณครับ
ค่ะคุณอามาจากที่ไหนจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาจากเหล่าเสือโก้กค่ะ
อ๋อเหรอฮะวันนี้ได้อะไรไปบ้างคะ
โอ๊ย ได้ น่าจะเบญจมาศ แล้วก็พุดอินทวา
ค่ะ
แล้ว โอ้ เยอะแยะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรมั่งต้นขนุน
แล้วทำไมไม่ไปดูผำบ้างอะผำอะ
เอ่อย
ผำปลูกง่ายนะ
ยังไม่ได้เข้าไปค่ะ
เราจะเข้าไหม
จะเข้า แต่ว่ารถเขาจะรอเนี่ยเกรงใจเขา
เออ อ๋อรอรถรอรอรอรถเกรงใจรถเขา
เออ ๆเกรงใจรถเขา <chuckles>
นะอ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไป แล้วจะกลับมาเพิ่งมาถึงก็มาซื้อ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้เข้าไปในตรงนั้นเลยจะจะกลับมาอีกรอบ
อ่างั้นเดี๋ยวเข้าไปนะจะมีนิทรรศการนะคะตรงของผำ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ?
อ่าแล้วก็เพื่อฟ้าดินอะไรเข้าไปดูมีปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยจะได้จะได้ความรู้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ดีมากค่ะ
จ้า
ดีมากค่ะ
ค่ะน้องนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยขอบคุณมากนะจ๊ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มีความสุขปีใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ ๆ เช่นกันนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles>